ก็กล่าวสวัสดีครับผมชื่อคือวันนี้ก็อยู่กับ map Grow a Garden ครับ ซึ่งนะครับวันนี้ผมก็ปกติเราจะมาทำ Blossom กันแล้วใช่ไหมฮะ แต่ตอนนี้ กูไม่ทำแล้วครับ Blossom ซึ่งเราเปลี่ยนต้นนั้นคือต้นที่ผมชอบที่สุดรองแล้วต่อจาก Blossom คือ Wispwing ครับโอ้ยเจ็บตีน <laughs> อันนี้คือประมาณ 70 กิโลนะครับ เมื่อวานผมทำแบบว่าแรกๆจริงๆทำ Blossom อยู่เมื่อวาน นะครับ แต่ว่าผมก็เลย มาทำใช้เวลานานก็เลยมานั่งทำ Wispwing นะครับ take เดียวผ่านเลยครับ 76.75 kg นะครับ อันนี้แค่ take เดียวคือผ่านแล้วนะฮะ ใหญ่มากๆ บอกเลยนะ Blossom คือไม่มีแล้วนะครับ ลบไปแล้ว ไม่ใช่จริงก็อยู่ในเป็นเมล็ดไปแล้วแหละนะครับขี้เกียจทำแหละนะฮะก็มาทำ Wispwing กันต่อนะครับ ก็ก่อนจะไปดูก็ผลเดิมก็กดไลค์กดติดตามกดติดกดทุกอย่างชอบผมกันด้วยนะฮะโอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็นแบบอันนี้คือ Blossom ที่ทำเมื่อวานครับ20 20 20 20 20เต็มไปหมดเลยนะป๊าดตับเกลือ นะครับ เพราะว่า Wispwing เนี่ยเป็นต้นที่ผมยังไม่ค่อยได้ไปทำจริงจังนะตอนแรกกะว่าจะมาทำแบบว่าเล่นๆนะจะไปมาแม่งได้นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาลองทำกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ซึ่งก่อนจะไปทำนะครับผมได้ข่าวมาว่า Grow a Garden เหมือนจะโดน nerf สัตว์ไปแล้วใช่ไหม สัตว์พวกสัตว์พวกผลไม้ราคาใช่ไหม nerf ไปแล้ว ที่ผมเป็นคร่าวๆคือ Moon Cat กับ Orange Chubby หรือแมวส้มนะครับตัว nerf ไปแล้ว นะฮะ ก็ nerf หับ nerf หับ nerf หับ คืออยู่ก็ nerf เนาะเออแปลกดีนะครับ โอ้ตายมาวันนี้เดี๋ยวเซตซอฟ คือสูตรเราก็จะเหมือนเดิมใช่ไหมก็คือเราจะใส่ตัว Hedgehog เข้าไปด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าใหญ่เพราะ Hedgehog ด้วยไหม นะครับเดี๋ยวเราใส่ไปด้วยเลยกัน โอเคครับ ผมก็ได้ทำการปล่อยมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคน นี่ครับ ราคาจะแพงไหมทุกคนแป๊บนึง ไม่นี่ตรงนี้มุมนี้มุมนี้ดีๆ ปั๊บ ตอนนี้ผมเหลือแค่แกนนะครับกูต่อไปนึกมานั่งทำวิ่งดีกว่า วิ่งคือ take เดียวผ่านนะครับเนี่ย76กิโลเองครับนี่ถือว่าเยอะแล้วนะ ปกติจะไม่ค่อยได้ทำนะครับ แต่นี่แค่ take เดียวผ่านเลย ชิวๆสบาย อ๋อนี่สปริงเกอร์ได้ไหมแมวดีกว่า ผมมีกี่อันนะสปริงเกอร์มีแค่3เองนะครับ3อันจะได้กี่อันเจีย ต่อรอเวลาแป๊บนึงเดี๋ยวปัก โอเคครับ เรามาลองกันลากันดีกว่าครับ76รอบนี้ได้กี่กิโล โดยมีแค่แกนอันเดียว เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวได้อะไรเนี่ย นี่อยู่มุมนี้ก็เต็มเลย 2 นาทีรอประมาณ 10 วิเราปักเลย ตัวจะดึงออกมา ไม่มีโปรซ่อมจริงนะเป็นวิววิวนะครับ นี่ อันนี้คือต้นที่ใหญ่ นี่คือใหญ่ที่สุด 76แค่เทคเดียวคือผ่านเลยนะครับ ไม่รู้ว่าต้นมันเล็กหรือเปล่า มันเลยแบบเทคเดียวผ่านเลย ดูดิใหญ่มากเลยนะที่ทำเมื่อกี้เนี่ย มาเราดูกันวิ่ง วันนี้คลิปนี้ทำวิ่งดูนะครับ ที่มานั่งเล่นไม่ใช่หรอก ไม่มีอะไรทำละ <laughs> ไม่มีคลิปอะไรทำละ ถ้าไปกลัวซ้ำอย่าบังเพื่อน อีกกี่กิโลครับ1 นาที เกมมารี เรารอตัวนี้ก็ได้1 นาที พร้อมปักพร้อมปัก1 นาที1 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 นาทีเต็มเลย50 วิ ประมาณ30 20ถึงจะนั่นเลยนะครับ อันที่เอาเฮดด็อกมาด้วยเพราะว่าเผื่อมันจะช่วยนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นฟุกเพราะเฮดด็อกหรือเปล่านะครับ แต่ทำโบซ่อมนี่คือทำไม่ได้เลยอะ ผมเลยไม่ทำแม่งแล้วโบซ่อม อยากทำต่อแต่ไม่ให้เปเปอร์สปริงเกอร์ครับทุกคน ไม่รู้ว่าเขา nerf เซทอปด้วยหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ คือเขาเดี๋ยวนี้เขา nerf ไปมั่วซั่วหมดแล้วทุกคนจานเดียว คือ nerf แมวส้ม nerf โอ้โห nerf ทุกอย่างตัวที่ว่าแมวส้มกับแมวมูนนี่เป็นแมวที่เป็นตัวที่ใช้ทำผลกันบ่อยสุดเลยนะ ผมเซราท็อปกับไม่ค่อยมีปัญหา อีก2 วิ12 วิ12 วิ ปักเลยปักเลยไปเลย ปักหนึ่ง ปักสอง ปักสาม พอไหมไม่รู้นะครับ จะพอไหม แกมีแค่อันเดียวนะครับ แต่รอบที่แล้วคือใช้แค่ master เองเอา พ่อมึงดิ <laughs> อะไรวะ มึงไม่ออกขวดเฉยเลย <laughs> อะไรวะ โรมาติกจะมาละ ตัวนึงจะออก มาแล้วเพื่อน อุ้ย ใหญ่นอน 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 แจ้งเตือนนะแจ้งเตือน จุย What นี่มึงแน่ใจนะว่ามึงไม่ยอมนะ หรือมันต้องตัวใหญ่หรือเปล่า เออเปิดตัวใหญ่หรือเปล่า10 วิ เอออะไรวะ จะอยู่ตัวนี้อยู่ตัวมันก็ไม่ยอมโผล่มาให้ มันโผล่แค่ผลเองอะ ตัวคือโผล่แค่ผล อุ้ยถอดแล้ว เอ้า อะไรเนี่ย <laughs> ตลกว่ะไอ้สัตว์ อะไร แป๊บนึงนะ คือครูขออนุญาตถามนึงแล้วทำไมมันโผล่มาแค่ก้าล่ะนี่ อะโลฮะ เดี๋ยวนะ ต้นมันเล็กหรือเปล่า อันนี้ถอนนี่ยัง อันนี้คือ อ๋อ นี่คือยังไม่เติบโตเลย อันนี้คือไม่เติบโตเลยด้วยซ้ำ แล้วทำไมมันไม่ยอมอันนั้นวะ หรือว่า จริงๆเมื่อวานเราใช้อะไรนะ master เหรอ master คือหนึ่งปะ จะไม่ได้ ลืม เดี๋ยวนะวิ่ง 76 กิโลกูเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมึงบ้าวะเนี่ย เดี๋ยวนะ คืออยู่มึงฉกแล้วพวกมึงก็ไม่ให้มันนั่น เออ รอนานเลยงานนี้ เออ ตาย <laughs> อ่ะ ลองทำดู ลองดู ลองดูอีกรอบนึง อาจจะฟลุก อาจจะฟลุก นี่นะครับ 76 กิโล เทคเดียวผ่าน แต่อันนี้จะช่วยไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันจะช่วยไหม โอเคครับ ตอนนี้ก็มีซีมาช่วยนะครับ ก็ไม่รู้กูว่าเมื่อกี้มันฉกไปแล้วรอบนึงนะ ทำไมมันไม่ฉกวะ คือสงสัยเซราทอปส์แค่ตัวเดียวทำไมมันไม่ฉกวะ เออ ผมสงสัยตัวคือคนเดียวนะ ว่าทำไม เอ้า ทำไมมันมาฉกแล้ว เนี่ยมันฉกแล้ว มันฉกแล้วมันไม่ฉก มันไม่โตอ่ะ ฉันไม่ตลก อะไรครับน้อง อยู่บอกว่าฉันไม่ตลกวะ กูพี่มาทำอะไรกับผม อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าที่มันไม่โต ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะผลมันยังไม่ออกหรือเปล่า ตอนนี้คือผลมันโผล่อยู่นะทุกคน แต่ตัวผมไม่รู้ว่าทำไมมันตัวมันเซราทอปส์มันฉกแล้ว มันนั่นแล้ว แต่ทำไมมันไม่ยอมนั่น แล้วอะไรครับ แล้วเราอะไรเนี่ย มาถือกันอะไรเนี่ย กระรอกเหรอ หนู แมว ถืออะไรก่อน จะเอาอะไรเพื่อน ไม่มีเลยเพื่อน จะอยู่นายก็มาฉก ก็เห็นเฉย งง ต้องการอะไรน้อง อื้ออะไร อื้ออะไร จะมาโรเตอร์ท็อปไม่ได้นะ หายากนะเว้ย ผมไปทำผลอย่างเดียว ไม่ค่อยให้ใคร ถ้าตัวทำผลไม่ค่อยให้ใครเลย เนี่ยมันฉกไปแล้วเนี่ย เห็นไหม ผมมันก็ไม่รู้นะว่าไอ้ที่มันฉกมันต้องฉกพร้อมกันหรือเปล่า ตอนนี้มันโตแล้วเนี่ย เนี่ยมันต้องได้อันนี้ดิ แต่ทำไมอะไรอื้อๆอะไรน้อง กูละงงกับเขาเลยกัน 3 วิครับ มันจะมาไหม คือผมสงสัยว่าทำไมมันไม่ มันฉกแล้วนี่แหละ แต่ทำไมมันไม่ เนี่ย มันไม่ปึ้งอ่ะ มันเกี่ยวกับ growing แล้วก็เหอะ แต่เราลองใส่กบไหม ใส่กบ กบก็ใช้อีกประมาณ 2-3 นาทีเลยกบ อะไรอะ เล่นประมาณ 15 นาที อ๋อให้เพิ่มของครับ แต่ดูทรงแล้วไอเดียท็อปกูไม่ฉกเลย ดูดิ <laughs> มันฉกอยู่แค่เนี้ย มันฉกซ้ำก็ไม่ช่วยนะ RSC ใจแอนแล้วกันนะครับ 6 กิโล ลองเอาตัวหนึ่งออกไหม อารมติกออก กว่านะผมก็ไม่รู้ว่า ไม่ช่วยหรืออะไรไม่ช่วย เอาออกไปหนึ่งตัว เราจะปล่อยกบนะครับ ปรับให้ แต่ตัวกู AFK ที่ AFK ไม่มีเหี้ยแล้วนอกจากมึงนั่ง AFK รอผลมึงอะ เนี่ยตอนนี้คือออกมาแล้วใช่ไหมผลมันออกแล้ว คือผลนะออกแล้วนะครับแต่ตัวไม่ออก คือก็ไม่เข้าใจว่ามันฉกเป็นเพราะอะไรนะมันโตหรือเปล่า คืออาจจะเป็นเพราะมันโตแล้วหรือเปล่าไอตอนที่มันไม่โตมันก็ไม่ยอมฉกนะ ไอตอนที่มันไม่โตมันก็ไม่โตนะแต่พอมันโตปุ๊บมันก็ไม่ยอมมา ผมก็เลยลองเอากบมาช่วยดิเผื่อมันจะช่วย เพราะกบปกติมันตัวเป็นทหารมันจะเห่านะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเปลืองเวลาไหม ครับ ผมก็มีหน้าที่เดียวทำอย่างเดียวเนี่ย 3 นาทีนะครับประมาณ3 นาที ไม่ไลฟ์ครับวันศุกร์ไม่ไลฟ์อยู่แล้ว ไม่ไลฟ์ วันศุกร์ผมก็ไม่ค่อยว่างนะผมเพิ่งจะหายจากไข้นี่ เอาไว้ก่อนนะไว้ก่อน อยู่เรียนหรือยัง ก็หยุดแล้วแหละ คือตัวผมมาหยุดแล้วแต่บอกไว้ก่อนนะครับ บางสิ่งบางอย่างอ่ะผมอาจจะเพราะว่าตอนเนี้ย ผมอยู่อีกแค่ประมาณ5 วันเท่านั้นเดี๋ยวผมก็ไปค่ายแล้วผมก็ไม่ได้อยู่ผมก็ไม่ได้อัดละ นะครับที่ผมเคยแจ้งเอาไว้นะครับว่า1 ถึง 3อาจจะไม่อยู่นะครับ คือแจ้งไว้ก่อนนะกันแล้ว ตอนนี้เพราะบางครั้งผมอาจจะหายไปบางครั้งครับเพราะว่าเตรียมของด้วยแหละ เตรียมของเมื่อไหร่จะซื้อแมปขโมยใจเย็นๆสิ โอ้สติกว่าเป็นร้อนไปใช้อะไรกัน โอ้มันมีคนเดียวไม่ได้มานั่งตามทวงคนเดียวเนี่ย สตีลเป็นรอสแม่ก็รอก่อนสิครับ โอเคมาสเตอร์ไม่มีแล้วนี่หว่า แต่คงไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยสงสัย เนี่ยมันไม่โตอ่ะมันต้องอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ตอนนี้แม่งโคตรเล็กเลยสัตว์ตอนเนี้ย โอ้ยคุณนึกว่ามันมาทุกคนจะได้แล้วสิตกใจหมด คือสายมันเฉย เอากบมาช่วยครับไม่รู้ว่ากบเอา อะไรวะ Hello ทำไม อ๋อ มีคนโหลดเกมอยู่ มีคนโหลดเกมอ๋อจะให้ที่เล็ก จริงๆอะทีเล็กอะเอาให้ FC ก็ได้เอาให้คนอื่นดีกว่าไหม คือจริงๆแล้วก็ขอบคุณครับที่ให้ แต่ว่าผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเก็บสัตว์ไปเท่าไหร่หรอกครับ ขายไปเผื่อจะอาจจะเผื่อขาย เพราะผมเป็นคนที่ว่าเปิดสัตว์ได้แต่ไม่ค่อยเอาไปได้ใช้เยอะ ถ้าคือสัตว์บางตัวผมอาจจะเก็บไว้บางคือเก็บไว้แค่ใช้ส่วนบางส่วนน่ะ แต่จะไม่ได้ใช้แบบ 100% เลย แล้วกูสงสัยว่าวิ่งกูจะได้ไหมเนี่ยอ่ะ ขอเทคเดียวผ่านเลยครับ ไม่รู้ว่ากบคือช่วยไหมฮะ กบเนี่ย คือกบก็คือขั้นหนึ่งของเซราทอปนะ โอ้เหมือนกันนะ ตอนนี้มันตั้งอย่างมันเริ่มตอนนี้มันโตแบบมันมีปีกกันเนี่ย แต่ผมทุบไม่ได้ทุกคน คือทุบไม่ได้เลย ตอนนี้คือมาสเตอร์อยู่นะ แต่ผมไม่รู้ไงว่า ตอนนี้มันโตไปผีเสื้ออะไรไหม ตอนเนี้ยคือเล็กกว่าตอนนี้มาก ไอ้นี่ยังไม่เล็กเลย ตอนนี้คือยังไม่เล็กเลย ดูดิ แล้วผลแม่งโตแล้วโตนานแล้วนะผลนะ ผลคือโตนานมาก ผลคือโตโคตรนาน กบกูมาก่อนแล้วมั้งกบกู50 วิใช่ไหมเหรอ เอ้ากบเห่าตอนไหน ไลฟ์สด map ไหนก็ได้ไหมนั้นไม่ได้ครับ map สดไหนไม่ได้ เพราะว่ามันต้องตรงเวลาของมันครับ ก็คือวันเสาร์มันต้องเป็นกวกอะไรเท่านั้นคือเราจะเปลี่ยน map ไปได้ เพราะไม่งั้นผมไม่สามารถเข้าเกมเพื่อมารับของฟรีได้ เพราะยังไงอะ map ก็ ถ้า Steal a Brainrot ก็คือถามว่าบางคนก็ถามว่าพี่ไลฟ์ Steal a Brainrot ดีไหม ถ้าจะไลฟ์อะมันก็ไลฟ์ไม่รู้จะไลฟ์ไปทำไมเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่า Steal a Brainrot คือมันอัปเดตตอนกลางคืนแต่เราไปไลฟ์ตอนกลางวันกลางเย็นอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เรื่อง ตอนเช้าพี่เล่น map ขโมยไหม ขโมยก็คือเดี๋ยวนี้ Steal a Brainrot ผมก็ ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่เพราะว่า ไม่ค่อยมีอะไรให้ใครขโมยเดี๋ยวขโมยไม่ค่อยมีแล้ว ขโมยก็ไม่ค่อยมีของให้ขโมยแล้วเดี๋ยวนี้ คือทำแบบว่าทำแบบวันเป็นวันสองสามวันบ้าง พี่เล่น map ทิ้งไว้บรอไม่ดูเหมือนกันครับ ไม่ค่อยนิยมเลย map เนี้ย แบบเดียวไม่ค่อยมีคนเอามาทำเล่นกันเลย ไม่รู้ทำไม โอเคครับทุกคนนะวิวีกูจะได้ไหมเนี่ยวันนี้อ่ะ โอ้โตแต่สีเสื้อ เออเดี๋ยวค่อยอาจจะทำใหม่ตอนอีกทีน่าจะเป็นตอนอัปเดตเลยก็ต้อง โซก็ดูดีที่ฟ้าพยายามเทอท็อปกูนี่เม ฟ้าพยายามคือแบบสุดยอดเลย โอเคครับสักกินี้ก็ประมาณนี้ก็สักกินี้นะก็ใครชอบกินนี้ครับกดไลค์กดติดตามกดติดกดที่อย่างชอบผม กันด้วยนะก็อย่าลืม นะครับเรามีกันมีอยู่กันแค่นี้จริงๆนะครับกดช่วยกันหน่อยเถอะนะครับ สักกินี้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ